เออ ตั้งแต่ปังคุงมาอยู่ด้วย
ฟังคงนี่นะ
<laughs> เออ <laughs>
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะเป็นคลิปที่หลายคนให้ความสนใจนะคะสำหรับเรื่องราวของน้องหญิงคลื่นพลังบุญค่ะที่ต้องบอกว่าเจอวิญญาณปังคุงเข้าร่างบังผีกองกอยบังผีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดประทับร่างทำให้คนไทยงงไปตามๆกันนะคะสงสัยว่าเอ๊ะตกลงต้องถวายอะไรให้กันแน่แล้วจะมีร่างทรงร่างอื่นตามมาเข้าสิงอีกไหมล่าสุด Facebook อีซ้อขยี้ข่าว3ค่ะมีการโพสต์ภาพท่านพี่กับน้องหญิงพร้อมระบุข้อความบอกว่าท่านพี่กับน้องหญิงไม่สามารถแยกจากกันได้แม้แต่ตอนที่เข้าห้องน้ำก็ต้องอยู่ด้วยกันนอกจากนี้ค่ะในรายการเคลียร์ชัดๆนะคะน้องหญิงก็มีการพูดเองด้วยนะคะบอกว่าถ่ายก็ต้องถ่ายด้วยกันน้องหญิงเนี่ยจะมีการนั่งห้องน้ำแล้วก็ต้องจับมือส่งพลังนะคะเพราะว่าน้องหญิงเนี่ยไม่มีแรงคือทุกอย่างอ่ะเหมือนเป็นสองร่างแต่จิตใช้จิตเดียวกันต้องมีการยืนเฝ้าเพราะบางทีมันรู้สึกเหนื่อยนะคะไปไหนก็ตามเข้าห้องน้ำสาธารณะเอ่ยก็เข้าไปด้วยกันนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าต้องส่งพลังจิตกันตลอดเวลาอาบน้ำก็ต้องอาบพร้อมกันไม่งั้นน้องหญิงจะรู้สึกว่าไม่มีแรงเพราะด้วยความที่เป็นสองร่างแต่ใช้จิตอันเดียวกันนะคะมันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงอะค่ะท่ามกลางคนที่ได้ยินเรื่องดังกล่าวเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากเลยล่ะค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ